สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม เอาสำหรับเช้านี้นะครับไปเดินทางมาที่ตลาดนัดโคกระบือภูดินนะครับ หรือเอื้อนอีกตลาดนัดกับตลาดเอื้อนอีกชื่อหนึงกับตลาดนัดไดโนเสาร์นะครับ สำหรับที่ตั้งนะครับอยู่เยื้องๆบ้านสว่างนะครับติดถนนสี่เลนนะครับเส้น227นะครับพี่น้องสหัสขันธ์กาฬสินธุ์นะครับผม ติดถนนสี่เลนเลยนะครับพี่น้อง ตลาดมีทุกเสาร์วันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะครับผมวันศุกร์นี่เป็นมื้อประจำนะครับ งัวก็จะเข้าหลายนะครับพี่น้องครับ วันอังคารเพิ่นก็เปิดเสริมขึ้นมานะครับบางคนบางท่านก็บ่ทันฮู้นะครับบางคนบางท่านก็ฮู้แล้ว ก็เขามาจับจ่ายซื้อขายก็ถือว่าพอสมควรนะครับผม เอาประกาศแจ้งข่าวนะครับให้พี่น้องนะครับวันอังคารมันเปิดเสริมขึ้นมานะครับผมสำหรับผู้ใดจะเข้ามา จับจ่ายซื้อขายเอางัวมาขายหรือผู้สิมาซื้อนะครับผมเขามาได้นะครับทุกเสาร์วันอังคารกับวันศุกร์นะครับพี่น้องตลาดภูดินนะครับเปิดให้บริการพี่บริการน้องนะครับผม เอาไปชมราคางัวกันครับพี่น้องครับ ตัวแรกแหกมันก็พอแล้ว แม่ลูกของพ่อครับ
แม่นครับ
รายวันนี้ครับผม
เปิดไป11ครับ
110,000 บาทนะครับ
ครับ
ลูกสาวพ่อใดครับ
ถูกวีโก้2 ล้านครับ
ลูกสาววีโก้2 ล้านเนาะเอาหูจักความกันพี่น้องนอนแล้ว <laughs> บ่อยบ่มากบ่นอนนี่ วีโก้2 ล้านนะครับ แม่เพิ่นผสมไปครับ
เมียผสมKF31ไว้ได้เดือนแล้วครับเขาเดือนแล้วล่ะวันที่17
ผ่านรอบกว่าแล้วเนาะ
ผมรวบกลัวครับ
เอาใบเบอร์หลอดครบเบิดเนาะครับเนาะ ใบเบอร์หลอดครบเบิดลูกสาวอายุจักเดือนครับ
เขาที่เดือนวันที่25นะครับ
3 เดือนกว่าอ๋อพี่น้องเบิ่งงัว3 เดือนกว่า เขาแต่งไว้แล้วเนาะพี่เนาะ เขาแต่งไว้เรียบร้อยนะครับผม เอาแม่นอนก็อยากนอนนำแม่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวไปถ่ายรายละเอียดให้เบิ่งนะครับ110,000 บาทนะครับผมสำหรับราคาห้องนะครับ ราคาห้องยังต่อรองได้อีกนะครับสำหรับผู้อยากได้ไปเลี้ยงนะครับ แม่ลูกลูกสาวงามๆนะครับ110,000 บาท โอ้ลูกสาวอนาคตไกลเนาะ จักหน่อยขายตัวลูกก็ได้เงินแสนครับพี่น้อง เอานี่แหละประทัดหลังสวย
39เอาบ่เป็นต่อเอา
นะครับผม ประทัดหลังสวยนะครับพี่น้องครับ โอ้แต่งเขาไว้พร้อมเรียบร้อยนะครับผมลูกสาววีโก้2 ล้านนะครับพี่น้องสายพันธุกรรมถือว่าชัดเจนนะครับพี่น้อง งามเนาะ งามคักอีหลีครับพี่น้องเยี่ยมตัวงัวตัวนี้นะครับผม หูเสมอปากพอดีนะครับพี่น้องครับ การจิกการยืนสวยนะครับแม่เพิ่นก็ผสม KF31 เนาะพี่เนาะ ผสม KF31 ได้สิเข้าเดือนว่าซั่นพี่เราว่า ส่วนสูงหลายปานใดครับแม่เพิ่น
ร้อย 55บวกครับ
155บวก ลูกตัวใดในท้องครับถ้าไม่ติด
3ครับ
ลูกสามเนาะตัวนี้ลูกตัวที่สองนะพี่เนาะ ลูกสองยืนอยู่น้ำก้นแม่ลูกสามตัวสิไปนะครับพี่น้องครับ เอา ตำหนิมีป่ะครับ ตำหนิบ่มีเนาะประกันให้สุอย่างเนาะ ตำหนิไม่มีนะครับผม ได้เมียโครงสร้างใหญ่ๆลูกสาวงามๆนะครับพี่น้อง110,000 บาทนะครับโทรมาต่อรองเอากับพี่เรา ฝากเบอร์ติดต่อให้พี่น้องก็หน่อยครับผม
087ครับ
087
866
866
4741ครับ
4741นะครับผมพี่ยังครับ
ต้องมีครับ
พอมีงัวมาทางไหนครับ
สารคามครับ
สารคามนะครับอำเภอใดเนาะสารคามนี่เนาะ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองสารคามเนาะเอาสำหรับผู้ใดสนใจอยากได้ ก็เพิ่นไปเลี้ยง เอาติดต่อมาได้นะครับเบอร์ใบขอไปให้แล้วนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับมันๆด้วยครับผม ขอบคุณครับ นี่แหละครับพี่น้องงัวสายพันธุกรรมดีๆนะครับนำเข้ามาให้พี่น้องนะครับรับชมนะครับ อยู่ตลาดนัดนะครับ เดี๋ยวว่าจะย่างไปเบิ่งเบา แม่สาวหน่อยนะครับ แม่สาวหน่อยหลายปานใดเนาะครับ
เบอร์ไปแล้วเสียเบอร์ไปแล้ว
เปิดแล้วบ่
ละอันใต้แล้วครับ
เดี๋ยวเบียดมาเบิ่งแม่สาวตัวต่อไปนะครับหลายปานใดพ่อ 35,000 อ๋อ35,000 บาทนะครับผม เป็นงัวแม่สาวนะครับยืนเฉิดยืนงามดีครับพี่น้องครับเป็นงัวติดสายหูกระทบตำหนิมีบ่พ่อ ขาบิดน้อยหนึงเนาะขาขวานะครับพี่น้องขาขวาบิดน้อยหนึงนะครับสำหรับผู้บ่ซีเรียสเนาะพ่อเนาะแต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นดีเด้อครับพี่น้องครับ เนื้อหนังดีเนื้อหนังสวยนะครับเป็นงัวกระทบนะครับพี่น้อง งัวสายกระทบ แม่น่าจะกระทบพินดูวาซินมาแล้วครับพี่น้องครับว่าโครงสร้างใหญ่นะครับผมโครงสร้างบักใหญ่เลย 35,000 บาทเนาะพ่อเนาะ 35,000 บาทนะครับ ราคายังต่อรองได้อีกเนาะพ่อเนาะ ราคาห้องซื้อครับพี่น้องครับยังต่อรองได้อีกนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับจากใดก็พอเราไปเลี้ยงนะครับตำนี้มีขาบิดด้วยครับพี่น้อง ขาหน้าบิดนะครับ เอา พ่อมีเบอร์ติดต่อบ่พ่อ มีเบอร์ติดต่อบ่ งัวมาทางไหนนี่ อยู่ดอนจันทน์กาฬสินธุ์น้อยเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆด้วยครับผม 35,000 บาทนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปนะครับผม เอาผมมาชมตัวต่อไปนะครับพี่น้อง เป็นเมียสาวเนาะพ่อเนาะ เมียสาวนะครับหลายปานใดพ่อราคาห้อง
ว่าลูก KM68 ไปเลย
เพิ่นว่าเป็นลูก68เนาะเจ้าของเพิ่นว่า
เปิดไว้37,000
37,000 บาทนะครับตำหนิมีบ่พ่อ
บ่
ตำหนิไม่มีนะครับส่วนสูงประมาณ100เท่าไหร่พ่อ
130บ่ได้
30กว่าๆเนาะ130กว่าๆนะครับพี่น้องครับ โอ้งามดีเลยครับพี่น้อง 37,000 บาทนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง โอ้งามดีครับพี่น้องเป็นงัวเนื้อหนังสวยอายุพ่อปีไปพ่อ
อายุ10 เดือน
อายุ10 เดือนนะครับเจ้าของเก่าเพิ่นว่า10 เดือนนะครับพี่น้อง โอ้สวยนะครับแข้งขาดีนิสัยเชื่องนะครับผม แข้งขาดีนิสัยดีนะครับ กระบาลดีเนาะถ้าแต่งเขาไว้งามเลยดินี่ กระบาลดีไรหน้าสวยนะครับ ยังแต่งได้เด้อครับพี่น้องสำหรับผู้ใดสิเอาไปนะครับว่ามักหัวโล้น เอาไปแต่งเขานะครับแต่งได้นะครับ แข้งขาประกันให้เนาะพ่อเนาะ แข้งขาขาทกขาถอนบ่มีนะครับพี่น้อง เดี๋ยววนเบิ่งวันไทยเพิ่นจักหน่อยนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องบั้นท้ายงัวหน่อยนะครับผม เอา37,000 บาทนะครับสำหรับผู้ใดสนใจ อยากได้ก็พ่อเราไปเลี้ยงนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดพ่อ 084 954 6903นะครับพ่อสีกำมะลาใสเนาะพ่อเนาะ เอาพ่อสีกำมะลาใสนะครับขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆเด้อครับผม เดี๋ยวไป เอาตัวนี้ก็แม่นบ่ หลายไปเลยพ่อตัวนี้ 27,000 บาทโอ้ยบ่าวอีวานมีตัวเดียวนะครับ ตัวที่สองนะครับของพ่อเราเบอร์เดียวกันแล้วครับพี่น้อง 27,000 บาทนะครับผม ตัวนี้ก็ส่วนสูง130กว่ากันแต่ว่า เหลี่ยมโตสิบ่ทันสู่ตัวนั้นนะครับผม เหลี่ยมโตสิแพ้ตัวนั้นอยู่นะครับพี่น้องสำหรับผู้มัก งัวแดงติดโบสแต่ว่าทุนหน่อยนะครับผมมอตัวนี้นะครับ 27,000 บาทนะครับ ราคาห้องซื้อเนาะพ่อเนาะ ต่อรองได้นะครับยกไก่ก็ส่งให้เนาะพ่อ โทรมาต่อรองเอาครับพี่น้องครับเที่ยมันอยู่ใกล้กันนะครับพ่อเราอยู่กำมะลาไสนะครับ พี่น้องที่อยู่จังหารร้อยเอ็ดโทรมาต่อรองเพิ่นเอานะครับเดี๋ยวบ่าวจะทายวนรอบๆให้พี่น้องนะครับ เบิ่งนะครับรายละเอียดให้มันชัดเจนนะครับยังโทรมาต่อราคาต่อรองกับพ่อเราเบิ่งนะครับ เป็นตะเลียงครับพี่น้องเป็นตะเลียงทั้งสองตัวเลยนะครับผม ตัวนั้นก็หนังหนาตัวนี้ก็ขาวดีนะครับ เอาเบิดแล้วเนาะพ่อเนาะ เบิดแล้วเนาะครับเอาเบิดแล้วนะครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผม เอาเดี๋ยวขอมาชมอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาวนะครับ หลายวันไหนพี่ แม่สาว
ห้องไว้37
37,000 บาทนะครับเป็นงัวแม่สาวนะพี่เนาะ อายุประมาณชนปีเลยครับพี่น้อง สีแดงเข้มเลยนะครับแดงปอดๆเลยนะครับผมสำหรับผู้ใดมักนะครับงัวแดง เด็กๆก็ผีเราไปเลี้ยงนะครับผม สวยงามเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง สายพันธุกรรมงัวแดงแดงทั้งตัวนะครับ เครื่องเพศดำนะครับผมใบหูดำกีบหูดำนะครับแข้งขาประกันเนาะพี่เนาะ
ประกันจ้ะ
แข้งขาถกถอนบ่มีแล้วครับพี่น้องครับ
จ้ะ
ขาถกขาถอนขึ้นกันได้นะครับผม ส่วนสูงประมาณ130เนาะพี่เนาะ
จ้ะ
130บวกนะครับผม งามดีครับพี่น้อง37,000 บาทเนาะพี่เนาะ
จ้ะแม่
ราคาห้องนะครับยังต่อรองได้อีกเนาะครับเนาะ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวบอยจะขอเบอร์ไว้ให้นะครับไม้ตัวครับมื้อนี้
สองตัวจ้ะสอง
สองตัว ตัวนี้บาทพี่
43,000จ้ะห้อง
ตัวนี้43นะครับโบกกันดีเลยครับพี่น้องตัวนี้แข้งขาเหี่ยวแข้งขาใหญ่เนาะ
ยืนงามพร้อม ประกันทุกอย่าง
แข้งขาใหญ่นะครับประกันตำหนิซุอย่างนะครับ งัว สูงใหญ่ปานนี้เป็นหยังเพิ่นคือบ่จ่อเข้านะครับพี่น้องมีเหตุผลเดียว มันฮู้นะครับผมถ้ามันบ่ฮู้มันจ่อเข้าแน่นอนนะครับบอยการันตีให้เลย ถ้ามันบ่เชื่องมันจ่อเข้าแน่นอนนะครับงัวที่เพิ่นจ่อเข้าคืองัวที่มันบ่เชื่องนะครับอันนี้เชื่องนะครับผม อ๋อ 43,000 บาทเนาะพี่เนาะ โอ้ แม่นติดท้องมางัวตัวนี้ บ่ลด60,000นะครับพี่น้องครับบอยการันตีให้เลยนะครับ งัว อายุปีกว่าๆเนาะพี่เนาะ อายุปีกว่าๆนะครับผม แข้งขาก็มีตำหนิเนาะพี่เนาะ บ่มีตำหนินะครับนมก็4เต้าเด้ครับพี่น้อง เป็นงัวแดงนะครับพี่น้องแดงปอดๆเลยนะครับสำหรับผู้ใดมักงัวแดง ส่วนสูงตัวนี้ประมาณ140กว่าเนาะพี่เนาะ140กว่าๆนะครับผม มี140บวกแน่นอนแหละครับพี่น้องตีต่ำๆไปเลยนะครับ โอ้โครงสร้างใหญ่เลยครับพี่น้องแข้งขากระดูกดีนะครับผม แข้งขากระดูกดีกระดูกสวย เอาย้อนแสงจักหน่อย
ไปไปไปข้ามปูนข้ามปูน
เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พี่ เบอร์โทรติดต่อ เบอร์ใดก็พี่ 091 370 5524นะครับพี่ลี่กำลาใสเนาะพี่เนาะพี่ลี่กำลาใสนะครับติดต่อมาได้นะครับพี่น้อง 43,000 บาทนะครับ ราคาห้องเนาะพี่เนาะถ้าอยู่ใกล้ก็ส่งฟรีเลยเนาะ อยู่ใกล้ก็ส่งฟรีนะครับต่อได้พร้อมนะครับพี่น้อง อันอยู่ไกลก็จังคุยกันอีกทีนึงนะครับมันห่างกันจักโลจักโลจังคุยกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าตัวงัวมันสมอยู่แล้วครับพี่น้องครับ แต่ใบเบิ่งอยู่นี่ก็ โบกก้านดีนะครับกระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับงัวสิใหญ่ไปหนานะครับตะหนอกตั้งตรงขาหน้าเลยนะครับ ตะหนอกตั้งตรงขาหน้าเลยนะครับ เบิ่งประทัดหลังเลยครับพี่น้องครับ ประทัดหลังสวยแฮงนะครับ อ๋อขอบคุณหลายๆครับพี่มันมาเด้อครับผม เอาเดี๋ยวมาชมงัวดำพื้นแดงอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง
สีนิดนึง
เป็นงัวดำพื้นแดงเลยนะครับผม ห้องไว้บาทครับ
ห้องไว้39,000จ้า
39,000 บาทนะครับพี่น้องโอ้คิงบูดีขนาดนะครับพี่น้องลึงก้นหอยเลย ลึงสวยนะครับผม ลึงสวยงามนะครับพี่น้องครับ เป็นงัวดำพื้นแดงนะครับสำหรับผู้ใดสนใจ อยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับผม งัวดำพื้นแดงนะครับผมงัวจังสิ เอาไปเสื่องแดงนี่ลูกแดงแสบตาเลยนะครับพี่น้อง 39,000 บาทนะครับงัวชนปีนะครับพี่น้องครับ งัวชนปีเบิ่งลึงนะครับพี่น้อง เบิ่งลึงเบิ่งโบกกันนะครับผม โอ้เนื้อหนังหนาอีกครับพี่น้องครับ 39,000 บาทตำหนิมีบ่ครับ
บ่มีตำหนิจ้าบ่มีตำหนิ
ตำหนิไม่มีนะครับสำหรับผู้ใดสนใจอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับเบิ่งหนังข้อไว้เลยพี่น้องว่านกระดาษพับไว้นะครับผม อ๋อ ส่วนสูงประมาณ140บวกลบเนาะ ประมาณ140บวกลบนะครับ งัวบ่ทันพอปีนี่เอิ้นงัวปีชนปีนี่สูงกว่านี้กระดูกโครงสร้างนี่ถือว่าใหญ่นะครับพี่น้อง นี่เบิ่งบาดย่างบาดเหินนะครับ บาดย่างบาดเหินบ่มีตำหนินะครับผมแข้งขาหูตาสะดือเพิ่นประกันให้เบิดแล้วครับพี่น้องครับ แข้งขาหูตาสะดือนะครับผม เอา ถ่ายเบิ่งหลายๆมุมนะครับ เทื่อผู้มักนะครับพี่น้องโทรมาต่อรองเอานะครับโทรอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับส่งได้บ่นะครับผม โทรมาต่อรองเพิ่น โอ้คิงดีครับพี่น้องคิงดี เอาฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับผม
093
093
367
367
1883
1883นะครับผมชื่อว่าหยังครับ
ชื่อว่าน้องจอยจ้า
น้องจอยนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับมันๆเด้อครับผม เอางัวงามนะครับ งัวดำนะครับพี่น้องดำพื้นแดงนะครับสำหรับผู้มักนะครับผมเบาอี ว่าต้นโตดีแห้งนะครับพี่น้องตัวนี้ เอา ตัวนี้บาทพ่อ ตัวนี้บาทครับ
35
35,000 บาทนะครับผมเป็นงัวแดงนะพ่อเนาะงัวแดงทั้งตัวเลย นะครับผม งัวแดงทั้งตัวเลย เอา35,000 บาทนะครับพี่น้อง ลำตัวดีนะครับผม ตำหนิมีบ่พ่อ ตำหนิมีบ่ครับ ตำหนิไม่มีเนาะประกันให้นะครับผม สำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยงนะครับผม งามๆ35,000 บาทราคายังต่อรองได้อีกเนาะพ่อเนาะ
ต่อได้จักหน่อยอยู่
ราคาห้องซื่อๆนะครับผม
ก็บ่หลายดอก
แต่ว่าเปิดไว้บ่หลายเนาะ แบ่งค่ารถค่าลาส่งพี่ส่งน้องไป500 1,000นี่แหละเนาะพ่อ เอาซอยค่ารถค่าลากันไปนะครับคันห้องไว้บ่ลดให้กันก็สิเบิ่ง
ก็เบิ่งดูบ่ดีคือว่า
ดูบ่ดีโพดของซื้อของขายเนาะพ่อเนาะ ตั้งแต่ ผักหากำละ5 บาทก็ยังต่อกัน3 บาท 10อยู่นี่พี่น้อง
ยังต่อ
เอา
10บาทยังต่อกันอยู่เนาะซุมื้อนี้
มาต่อรองเอา นะครับผม ฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องให้จักหน่อยหน่อยพ่อ
085 ครับ
085
003
003
9366 ครับ
9366นะครับเป็นไงพ่อเอามาอีกตัวมื้อนี้
ไว้บุญน้ำมนต์ครับ
พ่อบุญหน้ามนต์เนาะเอามาอีกตัวพ่อมื้อนี้
ว่าหลายตัวอยู่ครับเหลืออยู่
ขายจักตัวแล้ว
ขายหลายตัวอยู่ครับ
ขายหลายตัวแล้วเนาะ
เหลืออยู่สามตัว
เป็นไงพ่อมันบ่อยู่นี่ ตลาดมันเป็นทรงซาที่ขึ้นบ่
เป็นส่งจังไดบุญ
หรือมันสิ drop ลงเรื่อยๆบ่ครับอยู่จังไดตลาดงัว
มัน
กำลังสิขึ้นไป
กำลังจะขึ้นไปเรื่อย
กำลังสิขึ้นเนาะ เอากำลังสิขึ้นนะครับแต่ว่า ถ้าราคาส่ำนี้ปีกายนี่บ่ยังเนาะพ่อเนาะ
ก็แล้วแต่งัว บ่ยัง
ในตลาดนี่ ปีกายนี่ถ้าราคางัวส่ำนี้
รับรองว่าบ่ยังแน่นอนเลย
บ่ยังนะครับส่ำ30,000กว่านี่โตส่ำนี้
อยู่แว่นแล้ว
โอ้ย บ่ได้เว้าถึงนะครับพี่น้องแล้วก็ไปหาซื้อนำบ้านบ่ได้พร้อมนะครับผม
มันแดงครึ่งอยู่นะ
ถูกแดดว่ามันงูเหลี่ยมพอ <laughs> เอา
เท่แต่งัว
ปานงูสิงถูกน้ำนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆเด้อครับผม
ครับผมครับ
35,000 บาทนะครับพี่น้องพอเราห้องไว้นะครับราคาห้องก็ให้กันต่อนะครับ ให้ต่อรองกันนะครับเดี๋ยวบอยจะพาไปเบิ่งแม่สาวงามๆอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะขยับมาเบิ่งแม่สาวงามๆอีกตัวหนึ่งนะครับ หลายไปได้แล้วครับว่า
เปิด60ครับเปิด60
60,000 บาทนะครับราคาห้อง
ถ้าห้องต่อรองได้
ลูกสาวพ่อใดครับมีใบบ่
บ่ครับบ่ตัวนั่นครับ
ลูกสาวบ่มีใบเนาะ เอา ราคา60,000นะครับสำหรับผู้ใดสนใจอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับผมเป็นงัวแดงแบบ แดง แดงบดปอดเลยนะครับพี่น้อง แดงปอดแดงงามนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับอายุจักเดือนแล้วครับ
ปี ขึ้นมาเขาปี
ประมาณ12เนาะชนปีพอดี งัวชนปีนะครับ
มาต้นปี
เอาสำหรับพี่น้องเฮาอยากได้หัวโล้นนี่ไปแต่งให้ได้บ่
ได้ครับได้
แต่งได้เนาะโทรมาคุยราคาว่าสิเอาหัวโล้น
แม่นสิเอาหัวโล้นหรือสิเอาธรรมชาติ
อยากได้ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้สิเอาหัวโล้นแต่งเขาให้เนี่ยแต่งเขาก่อนส่งเนาะว่ายังไง แต่งเขาก่อนส่งนะครับเดี๋ยวเพิ่นจัดการให้นะครับพี่น้อง ส่วนสูงประมาณ137 38เนาะประมาณนี้นะครับ นมมีติ่งบ่ครับ
น้อยหนึ่งครับ
โอ้นมมีติ่งน้อยหนึงปลายนิ้วก้อยนะครับพี่น้อง ไม่มีปัญหาต่อการส่งลูกบ่มีผลนะครับพี่น้อง
บ่มีผลครับบ่มีผล
ถ้าเป็นแข้งเป็นขานะครับอันนั้นเป็นตำหนิชัดเจนนะครับ นมติ่งนี่เป็นการตีกันขึ้นมาซื่อนะครับพี่น้องครับ เอาต้นโตสมดีนะครับพี่น้อง 60,000 บาท ยังต่อรองได้อีกเนาะครับเนาะ
แต่น้ำผมก็หกล้มก็ยังได้ลูกงามก็ยัง
เอา ถ้าสองนมเพิ่นบอกมาขายเด้พี่น้องเพิ่นเอาไว้เฮียน <laughs> สองนม เอา โอ้งามดีครับพี่น้องครับ นี่แหละครับสีแดงปอด โอ้แดงงามดีพี่น้อง นอกตั้งนะครับตรงขาหน้าเปี้ยเลยนะครับผม ตะนอกตั้งสวยนะครับ 60,000 บาทราคาห้องนะครับ ยังต่อรองได้อีกแล้วครับพี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขา
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
แข้งขาองศาการยืนสวยเนาะ งามสมองไม่มองตีเพิ่นหรอกครับพี่น้องครับ ผู้ใดมักก็โทรมาต่อรองราคาเอามาอีกตัวพ่อ
เอามาตัวเดียวนี่ละ
ตัวเดียวนี่เนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์ติดต่อให้พี่น้องไว้จักหน่อยนี่
093
093
548
548
8465
8465นะครับผม ห้อยนิดชื่นชมเนาะพ่อเนาะห้อยนิดชื่นชมนะครับผมสำหรับผู้ใดมักสไตล์งัวงามนะครับเข้าไปฟาร์มเพิ่นเลยนะครับพี่น้อง โทรไปถามมึง
บ้านดอนสวรรค์
เอาอยู่บ้านดอนสวรรค์เนาะพ่อเนาะ
ครับอำเภอชื่นชม
ขอบคุณหลายๆครับผมมันๆนะครับผม 60,000 บาทนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับงัวงามๆนะครับผม
ครับตัว
เอาเดี๋ยวขอมาเบิ่งแม่สาวอีกตัวหนึงนะครับพี่น้องครับ
งัวแม่นี่มาคักมันนี่
เป็นแม่สาวหูกระทบนะครับโครงสร้างใหญ่ๆนะครับราคาหลายปานใดครับ
ว่า50,000
ห้อง 50,000นะครับราคาห้องนะครับ ส่วนสูงประมาณ145บวก ไปหา150นะครับพี่น้อง แข้งขาผมมีตำหนิเนาะพี่เนาะ
บ่มีตัวนี้มี
แข้งขาไม่มีตำหนินะครับประกันให้เลย
รับประกันตำนี้
นะครับผม เป็นงัวแดงโบดนะครับพี่น้องแดงโบดๆเลยนะครับผม
ปี7 เดือน8 เดือน
งัว กำลังสิเป็นสัตว์เนาะ บ่ทันได้เขียวดิพี่น้องงัวซ้ำนี่
บ่ว่าท่านนี่
เขียวบ่ทันหล่นอยู่ ปีกว่าๆนะครับผม แต่ว่าโครงสร้างกระดูกน่าจะได้แม่มานะครับแม่น่าจะกระทบมา
แม่มันใหญ่
หน้าสวยเลย เกือบเป็นหน้านกแก้วแล้วครับพี่น้องถ้าโหนกขึ้นมาอีกหน่อยเป็นหน้านกแก้วเลยนะครับเบิ่งองศาการยืนนะครับไหล่หน้านะครับสภาพเล็บบ่มีปัญหานะครับพี่น้อง
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
สภาพเล็บสวย นะครับ 50,000 บาทราคายังต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้มีรถส่งบ่ของเฮา
มีรถส่ง100 โล
เอามีรถส่งพร้อมส่ง100 โลนะครับแต่ว่าถ้าเกินนั้นก็โทรมาคุยกันครับพี่น้องโทรมาคุยกันว่าเพิ่นส่งให้ได้บ่นะครับแต่ว่า50,000มันก็ ถ้ามันไกลดีก็ โทรมาคุยกันเบิ่งนะครับ ไกลไกลไกลจั่งใดโทรมาคุยกันนะครับคันมักของเพิ่นอีหลีนะครับพี่น้อง 50,000 บาทนะครับราคาห้องนะครับยังต่อรองได้อีกนะครับ โอ้กระดูกโครงสร้างดีนะครับเอาไปติดทองไว้นะครับพี่น้องเอาไปติดทองไว้ขาย 60,000 70,000นะครับสบายนะครับ เอางัวมันบ่มีตำหนินะครับพี่น้องไว้จะถ่ายวนรอบๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อผู้มักนะครับผม เอาบ่มีเวลาเข้าตลาดเบิ่งช่องบ่าวเอแล้วว่ามักนะครับโทรมาต่อรองเอาเลยนะครับผม ฝากเบอร์ติดต่อให้พี่น้องก็จักหน่อยนะครับผม
063ครับ
063
63
อิหยังวะพี่
063
063
แล้วก็63อีก
63
41
41
724
724นะครับผมพี่หยังครับ
ที่รถครับ
ที่รถงัวมาทางไหนพี่
ไปยังตลาด
ย่างตลาดกาฬสินธุ์เนาะ เอาพี่น้องทางย่างตลาดผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลฟังพุ่นนะครับ โทรมาต่อรองกับพี่เราเอานะครับผมแถวกันทราวิชัยใกล้ๆกันนี่ครับพี่น้องครับ เอาขอบคุณหลายๆครับพี่มันๆนี่ครับผม ไอ้บอย ฟังนี่งัวอันนี้มันเป็นงัวเนี่ยเพิ่นไล่ขึ้นรถเบิดแล้วครับพี่น้อง ฟังท้ายหกล้อฟังนี่นะครับ เป็นงัวเนื้อเพิ่นไล่ขึ้นรถ เกลี้ยงหมดแล้วนะครับผม นี่แหละครับบรรยากาศนะครับผมตลาดนัดโคกระบือนะครับผมแต่ละนัดนะครับ แตกต่างกันไปนะครับผู้ที่เขามาจับจ่ายซื้อขายนะครับศึกษาก่อนนะครับพี่น้อง ว่าซั่น ผู้ดีก็มีนะครับพี่น้องบ่อยเว้าได้เลยว่า ผู้ซื้อก็มีนะครับอยู่ตลาด ผู้ซัวก็หลายนะครับผมให้พี่น้องศึกษาเบิ่งนะครับ อย่างน้อยๆก็อย่าไปเสียเพิ่นเบิดนะครับผมศึกษาความรู้เฮามานำนะครับแข้งขาหูตาสะดือเบิ่งจั่งใดนะครับพี่น้องเช็คจั่งใดบ่ให้ถูกตั๋วนะครับบ่ให้มีปัญหากันทีหลังนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้บอย ไปจากลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้เนี่ยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บอยในคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าคลิปใหม่จั่งพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องคลิปนี้บอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม